สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา วันนี้เราพบกันในวันพุธที่ 31 มีนาคม 2564 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กีฬาเสมาคัพ MOE เกมปิดตัวอย่างสวยงาม ท่ามกลางความรักความสามัคคีของข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์และดร.กนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมให้กำลังใจและชมการจัดกิจกรรมในพิธีปิดการแข่งขัน กีฬาฟุตซอล เสมาคัพ MOE เกมหลังเลิกงาน ตามโครงการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพ บุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่จัดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคม เพื่อให้บุคลากรในสังกัดได้เสริมสร้างสุขภาวะ มีการพัฒนากำลังกายจิตใจ และมีความรักสามัคคี ซึ่งภายในงานมีการแข่งขันฟุตซอลนัดกระชับมิตร VIP ระหว่างทีมผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการนำทีมโดยท่านสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ พบกับทีมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นำทีมโดยพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา เลขาธิการกกต.ซึ่งผลการแข่งขันทีมผู้บริหารกกต.เอาชนะทีมผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการไปได้ 5-4 หลังจากนั้นดร.กนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขัน โดยมอบถ้วยรางวัลในรุ่นอาวุโส รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รุ่นทั่วไปรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมสพท.เอ ส่วนรางวัลชนะเลิศกองเชียร์ได้แก่กองเชียร์จากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ทั้งนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าสิ่งที่ได้เห็นจากการจัดงานในครั้งนี้คือความรักความสามัคคี ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะมีการจัดในครั้งต่อไปอย่างต่อเนื่อง
ทุกท่านก็เข้าร่วมการแข่งขันด้วยการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการตัดสินที่ได้กรุณาปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม ขอบคุณกองเชียร์ทุกๆกองเชียร์ความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่มีให้กันมาตลอด ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาขึ้นในครั้งนี้ แล้วก็ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าปีหน้ามีอีก แล้วจะสนุกยิ่งกว่านี้อีก ความรักของพวกเราจะมีให้ต่อกัน มากกว่านี้อีกค่ะ